ทีแรกยังได้ยินเสียงแม่อยู่เลย ตอนประมาณ8 โมงเช้าอะค่ะ8 โมงกว่าๆซื้อโจ๊กมาให้แม่กินแม่ก็กินอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงแกคุยอยู่ในห้องค่ะ ได้ยินเสียงคุยอยู่ในห้องแล้วก็ พอมาประมาณ9 โมงพี่สาวก็ตะโกนเรียก ให้เข้าไปในห้องพอวิ่งเข้าไปก็คือไม่เห็นแม่แล้วอะค่ะ คือแกตกน้ำลงไปแล้ว เป็นรูแบบว่าคนตกได้ทั้งคนเลยค่ะ
วันนี้ผมก็ได้มาบ้านคุณป้ามานะครับ ซึ่งคุณป้ามาอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งของกรุงเทพ บ้านคุณป้ามาอยู่ในชุมชนก็เป็นบ้านไม้สร้างมา 30 กว่าปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีการซ่อมแซม ซึ่งเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงข้างใต้เนี่ยจะเป็นน้ำขังสูงระดับหัวเข่า เรื่องของเรื่องก็คือ คุณแม่ป้ามาเพิ่งเสียชีวิตครับ เสียชีวิตจากการที่อยู่ในบ้านตัวเองแล้วเกิดอุบัติเหตุ คุณแม่ป้ามาอายุ 88 ปี ท่านก็มีร่างกายที่ไม่ได้สมบูรณ์ 100% เนื่องจากท่านอายุมากแล้วก็เดินไม่ได้ ท่านก็อยู่ในห้องหนึ่งของบ้าน ซึ่งพออยู่ในห้องนั้นเนี่ย ท่านก็เข้าออกห้องน้ำ เวลาเข้าน้ำก็ต้องออกมาคลานเอาครับ เพราะเดินไม่ได้ พอคลานออกมาน้ำหนักของท่านเนี่ยก็ไปกดกับไม้ตรงนอกห้องน้ำเป็นไม้กระดานเป็นแผ่น ไม้รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วเนื่องจาก บ้านก็สร้างมา 30 กว่าปีแล้ว ไม้เกิดผุ หักลงไป หล่นลงไปสู่ใต้ถุนบ้านจมน้ำข้างล่างเสียชีวิต ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ที่อยากผลักดันเรื่องนี้จริงจัง ก็เพราะว่า อยากให้ทุกคนตระหนักเห็นนะบางคนบอกเฮ้ยซ่อมบ้านทำไมงบประมาณ 50,000 บาท ในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการมันเป็นการเอางบเททิ้งน้ำมันเป็นการซ่อมแซมเพื่อให้บ้านกลับมาดูดีสวยงาม ไม่ใช่เลยครับ ผมไม่เห็นจริงๆวันนี้เนี่ย บ้านที่ไม่ปลอดภัย มันสามารถ ทำให้คนที่คุณรักเนี่ย เขาจากคุณไปได้เลยอะ ถึงเวลาแล้วครับที่นโยบายของรัฐบาลต้องปรับมาเป็นนโยบายที่ มันพัฒนาคุณภาพชีวิตคนคนหนึ่งได้จริงๆรักษาชีวิตคนคนหนึ่งได้จริงๆแล้วบางคนถามว่าเฮ้ยผมเป็นคนรุ่นใหม่อายุ 28 ทำไมเข้ามาผลักดันนโยบายเพื่อผู้สูงอายุถึงผมเป็นคนรุ่นใหม่อายุ 20 กว่าเนี่ย ผมมีปู่มีย่ามีพ่อมีแม่ซึ่งเป็นผู้สูงวัย แล้วผมอยากให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงผมอยากช่วยให้ท่านเหล่านี้เนี่ยอยู่ในบ้านที่ท่านเก็บเงินสร้างมาทั้งชีวิตอย่างปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุอย่างไม่คาดฝัน นี่ก็คือสาเหตุที่รัฐบาลจำเป็นต้องผลักดันให้เกิดนโยบายซ่อมบ้าน 50,000 บาทครับ นี่คือพันธกิจที่สำคัญที่สุดในการช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุ 50,000 บาทมันสามารถพลิกคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุได้จริงๆ สามารถช่วยชีวิตผู้สูงอายุ ช่วยชีวิตคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเราได้จริงๆ